ช่วงกบจูเนียร์ปี หก สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ ผ่านพ้นไปแล้วกับเวทีสัญจรให้ความรู้การผลิตสารคดีที่สุดท้ายมหาวิทยาลัยกรุงเทพโครงการกบจูเนียร์ยังได้รับการตอบรับจากน้องๆภาคกลางอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง งานนี้น้องๆทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน หกสิบ โรงเรียนมารวมตัวกันจนหอประชุมมหาวิทยาลัยกรุงเทพแคบไปถนัดตาและที่สำคัญทีมงานกบนอกกะลาพร้อมด้วยรุ่นพี่แชมป์กบจูเนียร์มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับกบจูเนียร์รุ่นใหม่อย่างเข้มข้น
แต่พอได้มาลองเนี่ยก็คือ
เคยทำเป็นงานของโรงเรียนนะครับผมอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับโครงการนี้ก็เลยเหมือนกับจะมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกครับผม
ก็ดีใจที่ได้มาร่วม แล้วก็ไม่เคยมาก็เหมือนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อย่าลืมนะคะหมดเขตส่งผลงานวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ สนับสนุนความสุขโดย